นี่ครับวันนี้ครับทุกคนสิ้นสุดการรอคอยของทุกคนนะครับยายเขียวนะครับวันนี้เป็นวันที่ story ที่สามแล้วที่เราจะทำคลิปนะครับของพี่ก็จะไม่ใช่อะไหล่เบิกคือเป็นอะไหล่มือสองอ่ะคือแบบผมไม่ได้มีตังค์เหมือนเสี่ยยูแปดริ้วหรืออะไรใครเขาไงเออไม่ได้มีตังค์เหมือนเบลอีไก่อ่ะเออแบบที่จะแบบว่าโอ้โหอะไรก็เบิกอะไรก็เบิกอ่ะอันนี้ท่อเราทำมาแล้วก็ทุกคนเห็นในคลิปที่แล้วแล้วเนาะท่อก็ไม่กี่ตังค์นะครับนี้ก็ไปเคาะไปอะไรกันมานะครับเป็นชิ้นงานอลลอยนะครับอลูมิเนียมอโลหะจากอยุธยานะครับผมพูดเล่น เดี๋ยว
ดาวยุโรป
เดี๋ยววันนี้พี่จะให้เปอร์โยกับแม่เปิดคลิปแม่เราเปิดคลิปให้หน่อยเปิดคลิป
สวัสดีไหมสวัสดีให้เปิดโอ้สบายสบายโยไม่ให้ความ
โอ้ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับผม Infinity Bank นะครับ ไม่ใช่ละ นี่ครับวันนี้ครับทุกคนก็สิ้นสุดการรอคอยของทุกคนนะครับยายเขียวนะครับก็วันนี้เป็นวันที่ story ที่สามแล้วที่เราจะทำคลิปนะครับเพราะวันนี้พี่มีเกมจะมาแนะนำอ๋อชิวอยู่แล้วปะตอนนี้พี่ได้ทำการนะครับเอาเงินนะครับที่พี่เล่นได้จากสวีทโมนันซ่าสองสามวันมาเนี่ยครับผมมาซื้ออะไรนะครับแต่ว่าของพี่ก็จะไม่ใช่อะไหล่เบิกคือเป็นอะไหล่มือสองอ่ะคือแบบผมไม่ได้มีตังค์เหมือนเสี่ยยูแปดริ้วหรืออะไรใครเขาไง เออไม่ได้มีตังค์เหมือนเบลอีไก่อ่ะเออแบบที่จะแบบว่าโอ้โหอะไรก็เบิกอะไรก็เบิกอ่ะอันนี้ท่อเราทำมาแล้วก็ทุกคนเห็นในคลิปที่แล้วแล้วเนาะท่อก็ไม่กี่ตังค์นะครับนี้ก็ไปเคาะไปอะไรกันมานะครับเป็นชิ้นงานอลลอยนะครับอลูมิเนียมอโลหะจากอยุธยานะครับผมพูดเล่น <laughs> ก็ อันนี้ครับพี่ได้ทำการไปซื้อประกับมานะครับผมประกับนี่ก็ได้ทุกคนเห็นตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยมันจะเป็นประกับหน้าตาคล้ายๆกันแต่มันมีแค่นี้ไม่มีปอกนะครับแล้วก็ไม่มีสายซึ่งสายเนี่ยเราต้องสั่งทำมานะครับอันนี้ก็จะเป็นคาบูที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับถ้าเห็นรูปนี้จะนึกถึงอะไรครับนึกถึงอะไรพี่จ๊อบ
Okay. หัวใจ
หัวใจเหรออีปอนอะ โอ้ย โอเคครับทุกคนก็นี่ครับพี่ได้ทำการซื้อคาบูมาแล้วครับซึ่งชุดนี้เป็นชุดมือสองนี่ครับคือเขาขายมือสองให้พี่เป็นคาบูหัวใจรู้สึกว่าคันนี้จะอยู่ในรถแข่งของช่างนุคลองหกนะครับเขาได้ทำการขายให้พี่ไม่กี่ตังค์หรอกเพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะกันมากเลยว่าอยากให้พี่ไปทำรถที่ช่างเฮงสุพรรณช่างหนุ่มทรัพย์เจริญช่างนุแต่ว่าพี่คิดว่าน่าจะได้ทำกับช่างนุเพราะว่าคอมเมนต์เนี่ยมันช่างนุประมาณห้าร้อยคอมเมนต์ช่างเฮงเนี่ยประมาณพันช่างหนุ่มเนี่ยประมาณแปดร้อยกว่านะครับเฮงสุพรรณจะเยอะมากๆแต่พี่ไม่รู้จักกับเขาแล้วทักไปเขาก็ไม่ตอบนะครับก็เลยลองทักหาหลายๆเจ้าก็พี่ยูแปดริ้วทักหานุคลองหกแล้วเขาตอบนะครับก็เลยได้ชุดนี้มาด้วยแล้วก็เดี๋ยวไม่แน่อาจจะเอาเครื่องไปทำที่พี่นุหรือที่ไหนก็ได้คือช่างทุกที่มันทำดีเหมือนกันหมดแหละครับอยู่ที่ว่าผมติดต่อใครได้ผมก็ทำที่คนนั้นนะครับเพราะว่าติดต่อไม่ได้เราจะไปคุยกับใครให้จ๊อบนั่นแหละก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่คาบูนะครับแล้วก็
Okay. ใช่
เนี่ยพี่ได้แบตมาด้วยครับทุกคนเดี๋ยวพี่เอาให้ดูครับแบตอันนี้เป็นแบตจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมเป็นแบต ยู เอส เอ นะครับเขาเรียกว่าแบตลิเธียมลิเธียมเทคโนโลยี ยู เอส เอ แล้วก็นี่นะครับผมราคาอยู่ประมาณเกือบหมื่นนะครับอันนี้ราคาอยู่ประมาณเกือบหมื่นถ้าใครรู้ราคาก็โคตรพ่อโคตรแม่มึงแพงนะครับแล้วก็นี่อันนี้เป็นแผงชาร์จที่เราตามหามานานนะครับของ อี เจ็ด ซึ่งเราไม่มีมาตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปเก็บอยู่ข้างเล้าไก่มานะครับวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
ล้อไก่ใครพี่
หายากนะของแดดฮะ
ล้อไก่ใคร
เล้าไก่นี่ไงช่างออฟลงมิตินั่นแหละครับทุกคนก็ประมาณนั้นแหละนี่ครับเราก็ได้มาแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันวันนี้แล้วก็นี่ครับคือตอนแรกน่ะรถเนี่ยมันมีแต่แฮนด์แล้วมันมีตรงนี้มาพี่ก็เลยให้ลงกลึงแถวบ้านเนี่ยกลึงนี่ครับเขาเรียกว่าอ่
Okay.
ตัวปิดแฮนด์เป็นยูดีเทนนะครับยูดีเทนถามว่ามันดียังไงมันก็ไม่ดีหรอกแต่ถ้าหลนๆไว้มันก็น่าเกลียดนะจ๊อบเนาะก็เลยเออไหนๆก็ไหนๆแล้วกึ่งปิดอันนี้ไม่กี่ตังค์นะครับประมาณสองสามร้อยห้าร้อยไม่เกินเนี่ยครับแล้วแต่แล้วแต่ช่างที่เขาจะทำนะครับมาเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยทุกคนจะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ก่อนแล้วกันอุ๊ยน้ำมันไหล
Okay.
เดี๋ยวพี่ขอใส่แฮนด์ก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหนี่น้ำมันแม่งเตอะเลยวะจ๊อบน้ำมันอะไรวะจ๊อบเหม็นมันทินเนอร์เลยวะออกเทนป่ะเขาเรียก
ไม่
น้ำมันอะไร
คิว สิบหก
เฮ้ยน้ำมัน คิว สิบหก คืออะไรอ่ะน้องๆก็จะงงอีกแล้วน้ำมัน คิว สิบหก คืออะไรน้ำมัน คิว สิบหก นะครับคือน้ำมัน รถแข่ง มาเดี๋ยวพี่มาใส่เลยก็ใส่นี่ก่อนแล้วกันเนาะ ใส่ไงวะจ๊อบร้อยนี้ลงไปก่อนไหมอ่าโอเคท่าไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวเราสูบตรงนี้เข้าก่อนต้องสูบอย่างนี้ป่ะ สูบเข้าไป
ส่งเข้ามา
นี่ ให้มันพอดีแล้วกัน ประมาณนี้เออประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ ใช่ไหม อยู่ท่าไหนกำลังสวยไปจับท่านี้ไหม
ใช่ใช่ต้องดูท่านี้พี่ท่านี้
อันนี้กำลังสวยก็ไขควงอ่ะ
อ่าใช่
เดี๋ยวไขควงมาขัน มาเดี๋ยวเรามาขันกัน ไม่ได้แอคอยู่แล้วกูบอกเลยว่ารอบนี้นะไอเบลมึงมึงร้องอ่ะมึงมึงได้มึงได้ร้องอ่ะได้แบบร้องไห้ร้องขอชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใส่เลยแล้วกันเนาะจะได้แบบปรับด้วยให้มันพอดีกันแป๊บนึงครับทุกคน เฮ้ยหมุนดิเข้าดิเออ ปึ๊บประมาณนี้โอเคพี่ก็จะขันประมาณนี้แล้วกันแล้วเราจะได้ขี่วันไหนวะเนี่ยกว่าจะทำเครื่องน่าจะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง เพราะว่าถ้าตราบใดที่เรายังไม่สามารถติดต่อเขาได้เขาก็จะยังเตรียมของให้เราไม่ได้ซึ่งพี่ถามแล้วว่าเขาบอกว่าของเดิมเนี่ยยังใช้ได้หมดนะครับถ้ามันยังไม่ได้พังก็คือใช้ได้ปกตินะครับแต่ว่าอาจจะต้องได้ไล่ใหม่อะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ต้องเอาอะไหล่บางชิ้นไปทำ
Okay.
แต่เขาทำไปแล้วล่ะก็สับได้นี่เสร็จแล้วจ๊อบ เสร็จแล้วอันนี้สายอยู่นี่ นี่สายสายอยู่อย่างนี้ ต้องอยู่ข้างล่างปะ ประมาณนี้ปะ คาบูนี่เดี๋ยวเราใส่คาบูเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาคาบูแม่งลูกโคตรใหญ่นะเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ยปะเกน คือเขาขายยกชุดมาเนาะจ๊อบเนาะ
ใช่พี่
มาเดี๋ยวเรามาใส่กันเลย โอ้ยแม่งลูกใหญ่โพดว่ะ จ๊อบใหญ่จริงว่ะ มันใหญ่มากเลยอะ แล้วเราจะใส่ยังไง หรือว่าเราต้องเปลี่ยนคอนี่วะจ๊อบเหมือนคอมันเล็กไปอะ เอาจริงนะเออเหมือนคอมันเล็กไปอะ ถ้ามันใส่ไม่ได้อะ ต้องเปลี่ยนคอลีด อย่างนี้เหรอ เดี๋ยวครับทุกคนเดี๋ยวพี่พยายามใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบชุดสีกันว่ารถทรงมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือใส่แผงชาร์จนะทุกคนมาดู อันนี้คือใส่แผงชาร์จนะครับแล้วก็มีแบตนะครับแล้วก็คาบูใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะ พอดีไหมนะครับเพราะเราต้องวางถังลงเราก็ต้องเราก็ต้องวัดดูนะครับคือพี่จะเน้นความสะอาดมากนะครับอันนี้คือถังนะครับทุกคน นี่นะครับอันนี้คือถังของเรานะครับเขาได้ทำการแถมไอ้นี่มากับคาบูนะครับไอ้ชุดนี้นะครับชุดต่อนะครับพี่ก็เลยได้ทำการเออใส่ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยว
Okay.
เราจะมาลื้อถังใส่กันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ มา เนี่ย รื้อเลยอันนี้คือถังแบบใหม่ๆเลยเนี่ยจ๊อบจริงๆไม่ใหม่หรอกถังก็ตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วแหละสนิมดงสนิมแดกกันเละเทะไปหมดนะครับแต่ก็ทำได้นะครับมันมีวิธีทำก็จ้างช่างเขาร้านที่เขาทำสีเก่งๆเขาก็ปะผุแล้วเขาก็ทำสีนะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นถังเดิมนะครับถังเดิมไม่เคยผุนะครับแต่ว่าเราเอาไปทำสีใหม่ยอมรับว่านี้ไปบิ้วสีใหม่มานะครับซึ่งถ้าจะหาสีเดิมโรงงานอ่ะมันไม่มีอีกแล้วนะทุกคน มันหายากมากกับสเต็ปยายเขียวนี้นะครับก็หลายๆคนน้องๆบอกว่ามันซ้ำกับพี่โอมไหมมันซ้ำครับแต่พี่ชอบชื่อนี้เพราะว่าน้องๆเป็นคนตั้งให้พี่นะครับพี่ก็เลยเอาครับซ้ำก็ช่างมันนะครับยายเขียวยายเขียวพี่แบงค์ยายเขียวพี่โอมมันก็ต่างกันอยู่นะครับมาเราก็จะมาใส่กันนี่นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะแกบไหมนะจอบ เดี๋ยวนะครับเราก็ต้องเอาให้มันเข้าล็อกมัน แป๊บนึงครับทุกคนเนี่ยมันมันจะชอบไม่เข้าล็อกตรงนี้ ช่วงหูพวกนี้มันชอบไม่เข้านะเราต้องทำให้มันชิดๆลองมาประกอบกันดู ว่ามันจะเข้าไหมเนาะขอให้เข้าเถอะ เข้าอยู่ อ่ะ แป๊บนึงนะครับ แกบไหม ได้อยู่ จ๊อบผ่านอยู่จ๊อบผ่านอยู่ถือว่าผ่านเลยนะ ถือว่าผ่านเลย ใช้ได้เลยแต่ว่าเราต้องมาขยับให้มันตรงรูป ในถังก็จะมีน้ำมันเหลือบ้างนะครับ นะครับ วัดให้ดีนะทุกคนพี่บอกก่อนเลยว่าวัดให้ดีนะครับถ้ามันไม่ตรงแล้วเราไปทำมันไอ้นี่จบเลยนะ ตรงแล้วจ๊อบ ดูก่อนแล้วเราก็มาเช็คข้างล่างพี่จ๊อบเอามาซูมข้างล่างเลยนี่ซูมจากข้างฝั่งนู้นซูมเข้ามา ว่ามันติดไหม เข้ามาข้างในนี้นี่เอากล้องมานี่เดี๋ยวพี่แบงค์พาดู
Okay.
เดี๋ยวพี่พาดูครับทุกคนว่ามันติดหรือเปล่านี่นะครับ เดี๋ยวดูนะ โอเคนะครับมันไม่ติดโล่งๆก็ถือว่าผ่านนะครับเพื่อที่ได้ไม่ spark กับอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็ เอาชิ้นส่วนตัวนี้นะครับมานะครับใส่กันนะครับมาครับทุกคน ฝากไว้ด้วยกับเจ้ายายเขียวนะครับซึ่งเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากไว้นะครับรอบต่อไปจะเป็นการเอาเครื่องไปทำแล้วนะครับก็เอาไปไล่นะครับตอนนี้โซ่สเตอร์เรายังไม่ได้ใส่นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยฝากกดติดตามเพื่อพี่กระดิ่งเพื่อพี่ทั้งหมดนะครับติดตาม Facebook ที่โชคประจันเร็วๆ add ไปเล่นเกมมาด้วยที่ แอท หนึ่งหกแปดแปดเกมนะครับช่วงนี้พี่จะเล่นแต่สวีทโบนันซ่า แอท หนึ่งหกแปดแปดเกมนะครับต่อกัน สามสี่ วันเลยเพราะว่ามันได้ดีจริงๆนะครับทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน